าย แต่ประจวบเหมาะกับคุณฝันเด่น กัญญาธนากรและทีมงานใจถึงใจ คนไทยไม่ทิ้งกัน ได้เข้า มาช่วยทำความสะอาดหลังน้ำลด ทำให้เห็น บริเวณพื้นศาลเจ้า ที่ชำรุด จึงได้เข้ามาบูรณะศาลเจ้า และได้ร่วมกับคณะกรรมการของศาลเจ้ากวนอูสวี และผู้มีจิตศรัทธา ทุกท่าน จัดสร้างเสามังกรทีกงขึ้นจนแล้วเสร็จ ทางศาลเจ้ากวนอูสวีตลาดล่างร้อยปี ขอขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้มาร่วมพิธีเบิกเนตรและเฉลาเสามังกรทีกง ของศาลเจ้ากวนอูในวันนี้ โอกาสนี้ ขอเรียนเชิญนายพิสิทธิ์ฤทธิพิชัยสงคราม นายอำเภอสวี ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานเบิกเนตรและฉลองเสามังกรทีกงณศาลเจ้ากวนอูสวีตลาดล่างร้อยปี เรียนเชิญครับ
ครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลนาโพ ท่านผู้ ปกครองศาลเจ้ากวนอู นะครับ ท่านสมาชิก สภา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน นะครับกับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานพิธีเปิด เบิกเนตร นะครับแล้วก็ ฉลองเสา มังกรทีกงณศาลเจ้ากวนอูตลาดล่างร้อยปีหมู่ที่ 5 ตำบลนาโพในแห่งนี้นะครับ จากคำกล่าวรายงานนะครับทำให้ได้ทราบประวัติความเป็นมาของศาลเจ้ากวนอู นะครับที่พี่น้อง ชาวไทย เชื้อสายจีนนะครับได้ มาอยู่ที่ในพื้นที่ประเทศไทย มาเป็นระยะเวลายาวนานแล้วก็ได้มีการสร้างศาลเจ้านะครับถ้าดูประวัติแล้วก็ เกือบ100 ปี นะครับซึ่งตามกฎเสนาบดี ว่าด้วยกุศลศาลเจ้า นะครับ ได้บัญญัติขึ้นเมื่อ พระพุทธศักราช 2463 นะครับอยู่ในการดูแลของกระทรวงมหาดไทย นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าศาลเจ้า นะครับที่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับได้ก่อสร้างเพื่อเป็น ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับแล้วก็เพื่อทำกิจกรรมพิธีกรรมต่างๆในด้านพิธีกรรมทางศาสนา นะครับ บางที่บางแห่งอาจจะสร้างไว้เป็นประจำตระกูล นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ที่เราได้รับทราบในเบื้องต้นนะครับ จะมีความเชื่อเพราะว่าพี่น้อง ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับอพยพมาจากแดนทะเลไกลโพ้น นะครับแล้วก็ได้อาศัยเรือนะครับในการเดินทางมานะครับ ก็ กว่าจะถึงพื้นแผ่นดินนะครับก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมาย นะครับครับในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่พี่น้องนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับได้มาร่วมบุญด้วยกันนะครับก็ในโอกาสนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ร่วมกิจกรรมนะครับผู้จัดงาน นะครับทุกภาคส่วนที่จัดงานในวันนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย นะครับโดยเฉพาะผู้ปกครอง นะครับศาลเจ้าแห่งนี้นะครับและก็สมาชิก ทุกท่านนะครับก็ขอให้ดำเนินการเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการก็ถือว่าเป็นบุญกุศลนะครับที่เราได้มาร่วมบุญร่วมบารมีนะครับร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ขอให้ นะครับมีความเจริญก้าวหน้านะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับบารมีเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ขอให้ พี่น้องที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับมีสุขภาพ สมบูรณ์แข็งแรง คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับเป็นมงคลฤกษ์ที่ดีกับผมขอเปิดพิธีเบิกเนตร และฉลองเสา มังกรนะครับธีกงณบัดนี้ครับ